พามาดูในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วก็สร้างพื้นที่สันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยทางด้านของรองนายกค่ะรองภูมิธรรมนะคะได้ลงมาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะโดยไปเยี่ยมชมนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าเยาวชนกลุ่มสตรีรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางชายแดนใต้ค่ะแล้วก็พบปะสตรีแกนนำยุติความรุนแรงรวมถึงแกนนำเยาวชนเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสันติสุขค่ะที่อาคารศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้อำเภอเมืองจังหวัด YALA นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมด้วยนายวุฒิไกร รีวีรพันธ์ปลัดกระทรวงพาณิชย์และคณะค่ะเยี่ยมชมผลิตภัณฑ์สินค้าของเยาวชนกลุ่มสตรีและกลุ่มคนเปราะบางในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมพบปะกลุ่มสตรีเครือข่ายผู้หญิงยุติความรุนแรงในครอบครัวผู้แทนสภาเด็กและเยาวชนประธานสภานักเรียนโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลามจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยรองนายกรัฐมนตรีนะคะกล่าวว่าหลังจากที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินค่ะมอบหมายให้มาดูแลสอบต.ดูแลพื้นที่ชายแดนใต้สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้มาพบปะพูดคุยเพื่อรับรู้ชีวิตจริงของพี่น้องประชาชนคิดว่ามิติการพัฒนาที่ผ่านมาทุกคนตั้งใจอยากให้สังคมของเราอยู่ดีมีความสุขยุติจากความรุนแรงใช้มิติของความมั่นคงในการแก้ไขปัญหาให้ดีได้นะคะควรจะสามารถที่จะพูดคุยกันได้ตอนนี้ค่ะต้องใช้ทุกมาตรการที่ทำอยู่ก็ค่อยๆเรียนรู้ไปว่าอะไรคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะต้องแก้ไขด้วยพลังของเราทุกคนการลงพื้นที่มาในครั้งนี้นะคะก็ได้รับทราบถึงปัญหารู้ซึ้งถึงปัญหาแม้จะยังไม่มากนักนะคะยังต้องเรียนรู้หน้าที่ของรัฐค่ะคือเข้ามาเพื่อที่จะเป็นเงื่อนไขเป็นโอกาสที่จะเสริมเพิ่มเติมแต่งให้พี่น้องมีความแข็งแรงมากขึ้นค่ะ
ทั้งนี้นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่คือพลังที่จะมาเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตปัจจุบันให้มันดีขึ้นด้วยการใช้วิธีการสันติไม่อยากเห็นการแก้ไขปัญหาด้วยความรุนแรงอยากเห็นปัญหาด้วยการสันติวิธีพูดคุยรับฟังกันและกันและก็สร้างความเข้าใจกันนะครับเป็นเครื่องมือสำคัญของมนุษย์ที่ใช้ในการดำรงชีวิตร่วมกันในฐานะที่มากำกับดูแลสอบต.ก็คิดว่าใช้ทุกอย่างที่มีอยู่เพื่อเป็นเครื่องมือให้กับพี่น้องประชาชนสามารถหยิบใช้ให้เกิดความสุขความสันติในชีวิตพร้อมจะรับฟังให้มากยิ่งขึ้นเชื่อว่าบนความตั้งใจที่มีอยู่ทุกวันนี้จะแก้ปัญหาได้เราจะมีอนาคตและเรามีความหวังนะครับขณะเดียวกันนะครับทางเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้กล่าวนะครับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่รองนายกรัฐมนตรีได้ลงพื้นที่มากำกับดูแลรับฟังรับทราบในทุกประเด็นต่างๆของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และพร้อมเป็นผู้ขับเคลื่อนสนับสนุนส่งเสริมในกิจกรรมระยะยาวที่จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์เพื่อให้ทุกคนได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและเศรษฐกิจที่ดีต่อไปครับ